เจอแล้วครับคุณปิ่น
ฉันว่าแล้วเชียว คนอย่างป้าไว้ใจไม่ได้หรอก
ไม่จริงนะคะ ป้าไม่รู้ว่าแหวนมาอยู่ในกระเป๋าป้าได้ยังไง
พอเลย หลักฐานขนาดนี้ ยังจะโกหกอีกเหรอ ฉันจะเอาคลิปนี้ไปประจานให้โลกรู้ไปเลยว่าป้ามันขี้ขโมย
ป้าไม่ได้ทำนะครับป้าไม่ได้ทำคุณเป็นป้าไม่ได้ทำ
Lovely Family TV
ผมขอเวลาหน่อยนะครับ ตอนนี้ บริษัทผมกำลังมีปัญหาจริงๆครับ ถ้าบริษัทผมปิดตัว แล้วพนักงานของผม พวกเขาจะอยู่กันยังไงอะครับ นี่บริษัทของเรา กำลังจะเจ๊งจริงๆเหรอเนี่ย
บอสคะ บอสเป็นอะไรหรือเปล่าคะสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
ไม่ได้เป็นไรครับป้า
ป้าได้ยินหมดแล้วนะคะ ถ้าบอสมีอะไรไม่สบายใจก็บอกป้าได้นะคะ
คือ บริษัทเรา กำลังจะไปไม่รอดครับป้า ผมพยายามเต็มที่แล้ว แต่รายจ่าย มันเยอะมากกว่ารายรับจริงๆ ผมไม่รู้จะหายไปทางไหนแล้วจริงๆ ผมเห็นพนักงานของผมทุกคนทำงานกันอย่างหนักให้ผมขนาดนี้ ผมไม่อยากให้ใครมาเครียดแทนผมเลย
ไม่เป็นไรนะคะบอส ยังไง ป้าก็จะอยู่เคียงข้างบอสตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับป้า
เดี๋ยวป้าจะหาทางช่วยบอสเองนะคะ
ป้าจะช่วยผมยังไงครับ
สักครู่นะคะ
อืม ใหญ่อ้อย ฮัลโหล ใหญ่อ้อยมีอะไรเปล่า
ตาต๋อง ตอนนี้บริษัทบอสกำลังแย่
แย่ หมายความว่าไงกำลังแย่
ก็บริษัทกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน ตอนนี้บอสเครียดมาก ท่านกลัวบริษัทจะปิดตัวลง ฉันว่าเราเอาเงินที่เราขายที่ได้มาช่วยบอสกันเถอะ
ฮะ โห แต่เงินก้อนนั้นมันเยอะมากเลยนะ ถ้าเราไปช่วยบอส แล้วเราจะอยู่กันยังไง
เราอยู่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าบอสเขาล้มตอนนี้ เขาคงอยู่ไม่ได้ ตาต๋อง บอสเขาดีกับเรามากเลยนะ
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปเบิกเงินให้แล้วกันนะ แค่นี้นะย้อย นี่ครับบอส เงินที่ได้จากการขายที่ของพวกเราครับ
เงินพวกนี้ เรายังไม่จำเป็นต้องใช้เลยอยากช่วยบริษัทค่ะ
แต่นี่มันเงินเก็บของพวกคุณนะครับ ผมรับไว้ไม่ได้หรอก
บอส รับไว้เถอะค่ะ พวกเราสองคนเต็มใจช่วยค่ะ
ใช่ครับ
ผม ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี ผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
งั้นผมขอให้แหวนวงนี้ แทนคำขอบคุณของผมนะครับ
โถ ไม่ต้องหรอกค่ะบอส พวกเราสองคนเต็มใจที่จะให้ค่ะ
ครับเต็มใจ
ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
ครับ
บอสเก็บไว้เถอะค่ะ นะคะ แค่เราสองคนต้องการให้บริษัทนี้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วลุงขอตัวไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ
ครับลุง
ลุงขอตัวนะครับไปก่อนนะ
โอ๊ย
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
เดินอะไรของลุงเนี่ย ไม่เห็นฉันหรือไงชนมันได้
ขอโทษครับลุงไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ นี่ลุงรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
นี่ลุง คุณปิ่นเขาเป็นเลขาท่านประธาน แถมยังเป็นแฟนของท่านประธาน ลุงไปเดินชนเขาได้ยังไง ลุงอยากตกงานเหรอ
ผมไม่ทันได้มองผมขอโทษอีกครั้งนะครับ
มีเรื่องอะไรกัน เออปิ่น ผมกำลังจะไปหาคุณอยู่พอดีเลย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมกำลังจะไปทำเรื่องโอนหุ้นบริษัทแล้วนะ
ฮะจริงเหรอคะ
ใช่ ผมผ่านพ้นวิกฤตนี้แล้ว
โอ๊ย ฉันดีใจมากๆเลยค่ะ ฉันบอกแล้วว่าคุณอะทำได้
แต่ผมก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่จะบอกคุณ แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันสัญญาว่าจะอยู่ข้างคุณตลอดไปค่ะ ฉันก็มีเรื่องอยากจะบอกคุณเหมือนกันค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ก็เมื่อกี้สิคะ ลุงรปภคนนี้อ่ะเดินชนฉันจนเกือบล้ม คุณต้องช่วยจัดการให้ฉันนะคะ
ผมเดินไม่ระวังเองนะครับบอส ผมขอโทษครับ
ลุงเขาไม่ตั้งใจหรอก อย่าไปเอาเรื่องแกเลย
ก็ได้ค่ะ ฉันเห็นแก่หน้าคุณนะคะ
ถ้าลุงกับป้ามีงานก็ไปทำต่อนะครับ
ครับ ไปทุก คุณบีม มีเรื่องอะไรเปล่า ท่านประธานออกไปข้างนอกนี่
คุณปิ่นเลขาท่านประธานเรียกพบพวกเราด่วนนะคะ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้บริษัทของเรา กำลังจะยกระดับคุณภาพพนักงาน ต่อไปนี้ คนที่จะมาทำงานที่นี่ได้ต้องเรียนจบปริญญาตรี มีบ้านหรือคอนโดเป็นของตัวเอง มีรถยนต์ส่วนตัวขับ โนมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ และที่สำคัญ อายุต้องไม่เกินสามสิบห้า
แต่ถ้าเป็นแบบนี้พนักงานหลายคนก็ต้องตกงานนะคะ
ใช่ครับลุงกับป้าก็อายุเกินสามสิบห้าแล้วด้วย
เสียใจด้วยนะจ๊ะ คุณปิ่นเขาตัดสินใจแล้ว
นี่ เราต้องมีรถยนต์ มีบ้าน ถึงจะได้ทำงานที่นี่ต่อเหรอ แล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนซื้อล่ะ
นั่นน่ะสิ
ทุกคน อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ป้าว่าบอสเขาไม่รู้เรื่องนี้หรอก เพราะถ้าบอสเขารู้นะเขาคงไม่ยอมแน่ๆเดี๋ยวป้าจะไปคุยกับคุณปิ่นให้เองนะ
ดีเลยงั้นฉันไปด้วยนะ
ไม่ต้องรออยู่ข้างล่างนี่แหละถ้าคุณปิ่นเขาเห็นหน้าแกก็จะโกรธไปมากกว่านี้ ขออนุญาตค่ะ เอ่อ ป้าอยากให้คุณปิ่นเห็นใจพนักงานทุกคน เพราะพวกเขาทำงานมานาน อดทนขยัน ถึงแม้จะไม่มีวุฒิสูงสูง หรือบ้านหลังใหญ่โต แต่พวกเขาก็รักบริษัทนี้มากๆจริงๆนะคะ
นี่ครับ
นี่นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
แหวนฉันหาย ป้าขโมยแหวนของฉันไปเหรอ
เปล่านะคะป้าไม่ได้เอาไป
งั้นให้ค้นตัวไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ขโมยจริงๆก็ไม่มีอะไรต้องกลัว วอ จัดการ
ครับคุณปิ่น เจอแล้วครับคุณปิ่น
ฉันว่าแล้วเชียว คนอย่างป้าไว้ใจไม่ได้หรอก
ไม่จริงนะคะ ป้าไม่รู้ว่าแหวนมาอยู่ในกระเป๋าป้าได้ยังไง
พอเลย หลักฐานขนาดนี้ ยังจะโกหกอีกเหรอ ฉันจะเอาคลิปนี้ไปประจานให้โลกรู้ไปเลยว่าป้ามันขี้ขโมย
ป้าไม่ได้ทำนะครับป้าไม่ได้ทำคุณปิ่นป้าไม่ได้ทำ
นี่คุณบีม ลุงว่ามันนานไปแล้วนะ
ป้าเขาคงไปอธิบายให้คุณปิ่นเขาเข้าใจอยู่มั้งคะ
อ้าว โอ้ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มายืนทำอะไรกันตรงนี้
เออพอดีคุณปิ่นเขามาแจ้งว่าเขาจะคัดพนักงานออกนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วป้าแม่บ้านเขาก็ช่วยขึ้นไปคุยให้ แต่ยังไม่เห็นลงมาเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปดูเอง
อ๋องั้นผมไปด้วยครับฟังเลย
นี่มาอะไรกันครับ
คุณคะ คุณไล่ยายป้าแม่บ้านคนนี้ออกเลยนะคะ มันขโมยแหวนฉันค่ะ
เป็นไปไม่ได้
จริงๆนะคะ ฉันมีหลักฐานค่ะ
ยังไงผมก็ไม่เชื่อ เพราะก่อนที่ผมจะเอาแหวนให้คุณ ผมให้ป้าแกมาก่อน แต่ว่าป้าเขาไม่รับ
ฮะ อะไรนะคะ ทำไมต้องให้มันด้วยอะคะ
ก็เพราะว่าเขาเอาเงินมาช่วยบริษัทผมไง และตอนนี้ ลุงกับป้า ก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ด้วย พวกเขา ยืนอยู่เคียงข้างผม ตอนนี้ผมไม่เหลือใคร
เออ ฉันขอโทษนะคะ
มันสายไปแล้วแหละครับ คุณออกไปจากที่ผมซะ แล้วอย่ากลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
คุณจะไม่ให้โอกาสฉันหน่อยเหรอคะ
โอกาส โอกาสเหรอ มันไม่ได้มีไว้สำหรับคนอย่างคุณ เราเลิกกันเถอะ ไปกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ เดี๋ยวก่อนคุณ โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารัก